สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ นี่ก็เฮือนใหญ่ๆบ่ได้มาอัปเดตเด้อค่ะเด้อพอดีเราว่ามาหว่านปลากะสิอัปเดตหน่อยๆ นี่ เห็นบอกอไก่สิแล้วแล้ว สร้างกับลูกเขยตาพ่นแหละเฮ็ดเองกับลูกสาวตาพ่นสุดยอดฝีมือ
สวัสดีจ้า
ไป
มาถือป้าเนี่ยเขาสิได้บ่
นางงามซะ ไปนางงามซะมาแหนะ <laughs> ไปพูนเห็นบ่ ตาพ่นเจ้าจะพึ่งโซ่ฝีมือเด้อพอสิให้เบิ่งลูกเขยเจ้าก่อน สุดยอดของฝีมือเขาเพียงเบิงเบิงโอ้เขาหยุดงานจักมือ เบิงใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง นี่ กันโอเอกอฮะ
เริ่มเฮ็ดวันที่3
เริ่มเฮ็ดวันที่3มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้10
17มื้ออาทิตย์หนึ่ง อู้ยเห็นบ่ กะว่าสิกอให้แล้วเลย กอเป็นห้องให้แล้วเดี๋ยวเหลือเทเหลือสาเพชรเองเบิด ไม่มีเรี่ยราด ประหยัดงบได้เป็นแสน ช่างนี้ผ่านงานมา10 ปี แม่นเหรอวะเนาะล่ะภาคใต้ภาคเทิงก็ไปเบิดล่ะ แม่น นี่ ห้องบักเฮือนบักย่างใหญ่ๆคันแม่นห้องโถงนี่สุดยอดอลังการเลยจักเมตรบุ
เบิ่งหนังฟังเพลง
ห้องโถง ห้องโถงจักเมตรตะทุบตะพ่น
6 คูณ 6 คูณ 8
6 คูณ 8ข่อยว่าใหญ่กว่านั้น ตาพ่นบ่เชื่อดอกข่อยว่าใหญ่กว่านั้น นี่ติล่ะเบิ่งติล่ะ
ห้องเบิ่งหนังฟังเพลงเขา
นี่ห้องโถงเบิ่งติล่ะ
เบิ่งหนังฟังเพลง
ห้องเบิ่งหนังฟังเพลงนี่ห้องกินข้าวได้บ่
บ่ห้าม
ห้าม
ไปเอาเขามากินในนี่บ่ได้เอ
นะ นะ
อ
เพราะว่าเขามีห้องกินข้าวต่างหาก
ห้องที่เขาถ้าหาเขาเองช่วงหา
อ๋อ
แต่ก่อนกะ
ถ้าหิวข้าวเชิญเข้าไปในห้องครัวห้องรับประทานอาหาร
ห้องครัวเขาเฮ็ดเป็นอย่างโมเดิร์นน้อยๆกินเขาถ้าหา
อ๋อมาดูหน่อยๆเชิญรับประทานอาหารทางนู้นโอ้
ด้านโน้นห้ามเข้ามา
โอ้อันนี้ดูหนังฟังเพลง
ดูหนังฟังเพลงที่เอาอาหารมากินหยำก๊อบก๊อบก๊อบอะไร
นอนเวรได้ไหม นะอุ้ยแต่กู <laughs> นะ
ห้าม ที่มาเบิ่งหนังน้ำเนี่ย
เขี่ยวหมากก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ละกะอีหยังก็กินอาหารว่างก็บ่ได้
บ่ ได้บ่ได้
อุ้ยขันสมมุติเบิ่งหนังขันสิกินสมกินแสวเด้
ยำจับจับอยู่บ่ได้บ่ได้
นะโอ้ปากเลย
บ่แต่ก่อนเด้อ
อ่ะ
อยู่กับเมียเก่าเด็กวานป้าขายเด้อ
นะ
ก่อน
ตะกี้ขอกะเห็นเจ้าว่าขายอันนั้นขายอันนี้บัดทีนี้เจ้าว่าหว่านปลาขายอันนี้ตาพ่นของเราก็สิมาหว่านปลา
แต่ก่อนเนาะ
สู้กินเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
เอาหลายบ่
<laughs> ข่อยเอาจากอันโล2 โลยายจะไม่กล้าเราสั่งอยู่เราว่าสิซื้อน้ำโลนึงเราว่า
โอ้ยบ่ต้องซื้อกันคนบ้านเดียวกันเนี่ยไผ่พงศธรเนี่ยนี่
มันพากดมาเดียวกันบ่ต้องซื้อ
คนบ้านเดียวกันนี่
โอ้ ย
นอคนบ้านเฮา
มาคุย
<laughs> ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องไปลุ้นเลยมา
ว่านรอบแรกแตกกุ้มเลขศูนย์อยู่
มา มา
ว่านรอบนี้สิแตกวะ
เขาว่าตาพ่นนี่เซียนเซียนเซียน เพราะว่านั่น อยู่กับเมียเก่าอยู่กับเมียเก่ามือแรงเจ้าดังเหินแท้
เมียเก่านั่นอยู่จังหวัดหยัง
อ่ะ
ฮะ
อย่าไปสอบอันนั้นเด้อเลย
อ่ะ นะ
ลงเลิกๆว่า
เอาแบบไหนเนาะ
รอว่าให้หูว่าเมียเก่า
สาวเจ้ยตั้งแต่เห็นตาพ่นตั้งแต่นี่บ่เคยเห็นละวานป้า
ไปอีก
ยางล่องหมองพักบุ้งตะพ่นไล่ปลาออกน้ำ
พ่อเถื่อ บ่เคยเห็นละวานป้าอีหลี
เขาว่าต้องหลืออันนี้ออกให้มันแปดแมน
โอ้ย หรืออีหยัง
ประชาชนมาได้ได้นี่
บอกว่ามันค่ำแล้วว่าให้เราหวานกิน
วานพ่อได้กิน
มันสิมี
เอา
เอาเอาหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
โอ้ยแตกไว้ปานนั้นล่ะ
แตกอยู่อุ้ยป้าผีบ้ากะแลนมาใส่เหพูด อุ้ยพูด
ป้ามันตาบอดบ่
ป้าอยู่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
ตาเบิ่งป้า
ถึกว่าท่านได้ถือกปลา
โอ้ย ตาพ่นเจ้ามีไอ้นั่นบ่มุ่น
ได้แล้วตาพ่น
มีบ่มันพูด
มี
มันสูนบ่ขนาดดึงอยู่ของเองยังหัวสูนบ่
เรื่องปอกระทาแล้วละ มันตึกแล้ว
บอกค่ะ
โอ้ยเนาะ ใหญ่ๆจะแม่เจ้าได้ผัวอันนี้เนาะ โอ้ สะพอดอกใหญ่ๆอยู่จึกตาพ่นเรามีมุ่นนี่เอง
นั่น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 
มันจะไปบ่ได้แล้ว
ไหน
นั่นนั่นนั่น
เนาะ
มาลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องตาพ่นสิหมานบ่
ได้แน่นอน
โอ้ยมันแม่นมันใส่หรือบ่ใส่เนาะ
ใส่ต้องใส่
มันข้างอยู่
มันข้างอยู่ติ
เอาเลยเด้อ
เอาละเด้อ
นี่ ไปอยู่ตรงนี้ไหม
เอาแล้ว รุ่นพี่น้องรุ่น
ไอ้คือไปเห็นดีไปดีมาก
คือบ่เห็นมันอันนี้
คุยอะไรอย่าเลย
ตั้มบอยตั้มบอย
ว่าเห็นสู้เลย
คอยเห็นป้าแลนใส่แหเจ้าอยู่ใดคือมันแลนมาเขาบ่ทัน
โอ้ยหาเว้ย
ไม่หยัง
ว่าถือว่า
โอ้ <laughs> อิวอัตพลโยนลงวิทย์จัดการ
เร็ว
วิทย์ วาน
มา
วานมาบัดนี้จากชัยภูมิเป็นสารคาม
บ่ ตาพ่นเอารอด
สารคามมาวานโซ่เบิง
เอา
เร็ว
โอ้ยปล่อยเซียนชัยภูมิก็ได้
นี่เด้นี่เด้
<laughs> ตายหัวแหวดแหวดมันปานนันสิเอาจักโลเพิ่นว่าโอ้ยตายกูเอาหลายปานไหนเพิ่นว่า
ผมมันลากว่าได้ลากมันต้องมือสาออกดีๆ
เบิ่ง เบิ่ง กำลังใจอยู่ขอบสระเราเยอะแยะทีมงานเราเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะพี่น้องกำลังใจเรา
ต้องใส่
โอ้ย
เพียบ
มีดฟัน
สมสั่งบ่เนาะนี่เนาะ
ออกดีๆ
ขาวๆดำๆก็เยอะแยะ
เดี๋ยวใส่คู่มีข้อนึงนะ
น้อยๆถอดเสื้อก็มี โอ้ยตายตายตาย พระพ่นเอ้ยกำลังใจหล่นหลามได้นี่
นี่ต้องลงไปกี่ล่ะไปไล่ออก
คุณพ่ออยู่มุมคุณพ่อ
นี่ละวานตรงนี้ค่ะมันห่างมันยัง
ดู
เป็นจะได้มาโทโบเพราะเท่าชูบคือ
พี่พ่อโอ้ยพี่โบบ่หูวาน
นะ
โอ้ยบ่คือ
นะโอ้ยพอเท่าก็ลูกเขย โอ้ย อีหยังอะแลน
ได้กินบ่เนาะ
หนาใหญ่ๆนั่น
อาจจะได้ดีละหมู่เฮาขี้โกะขี้โกะ
จะได้กินบ่ล่ะ
นั่นว่า ปานนั้นเราว่าสิเอาจักโลล่ะอย่าเลิกก็ว่าสิเอาโลหนึ่ง
เดี๋ยวโลหนึ่ง
ข่อยก็สิเอาโลหนึ่ง <laughs> ไปเถอะสารคาม
พูดอีมนลงแผ่นละพ่อ
มวยลงแท้ล่ะเห็นบ่
ผักบุ้งก็งามว่าผักบุ้งนี่แม่น
พี่อยู่นี่อยู่นี่
ผักบุ้งน้อยผักบุ้งแดงนี่แหละผัดแสบผัดกะปิแซ่บแสบอย่าเลยเก็บไปให้อีผัวมันผัดเนี่ย
ไปหมองนึงมันไปหมองนึง ผุนมันไปผุนอีกแล้วบัด ลองเก็บไปได้น้ำไปหยัง
เก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละ เอามาลุ้นกันว่านที่สองเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับ ตาพ่น ครั้งแรก
บ่ได้ป้าก็สิกินผักบุ้งเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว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 ตะพน
ลูกเคยไปซอยไรล่ะ
ไอ้บัวมันไล่อันปลาออกก่อน
ลูกเคยไปใส่ซอยไรป้าออกจากอุ้มล่ะ
เอาเลยพอเอาเลย
อ่ะ หนึ่งสองสามโอ้ยข่อยละอยากหัวอีหลีเลยตาพ่นหวาน <laughs> จ้าก็นะทึกละติ <laughs> แล้วเวียงแบบเวียงโต้ยเกือบไปน้ำอ่ะแล้วหมุนแล้วสิหมุนตะวิวเลย <laughs> คือเอาเวฟหาดวานป่านี่แหละ <laughs> โอ้ยสุดยอดเมืองซุ่มก็ไปเฮ้อเฮ้อ
เราก็ว่ามันแหแตกปานนั้นเหรอเว้ย
วิอีหลีตัวนั้น
บ่อนแล้วบ่อนแล้ว
หลายตัวอยู่นะ
ติดแล้วเนาะบัวมันไล่ปลาออกไปอยู่
เฮ้ย
คุณนะ
นั่นโอ้ของแท้ละบัดนี้
เออ
นั่น
แล้วมัน
นั่น
ยายเลิศ
ถอดกางเกงทำไม
ยายเลิศเตรียมจกเงิน
เออได้แท้
เยี่ยมเลย อุ้ยหลายชนิดเลยมีทั้งปลาทู่มีทั้งปลากระป๋อง
ล้าน โบ
เออ
โอ้จมม่อนยังพอ
โบ
ปวดจมม่อนแล้ว
บ่ <laughs>
เต็มแหเลยไปเอาฝ่ายผู้แขนมาเร็ว
อย่าไป
คุณน่ะคุณน่ะ
ปาด
โอ้
ปลานิ่นก็ได้
โอ้อุ้ย
ปลานิ่น
ตะพ่นมาใกล้ๆมา
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาขึ้นเหมือนเด้อปล่อยปล่อยน้ำ
บ่เอาขึ้นให้เบิดนั่นแหละแล้วจะเอาขึ้นให้เบิดอยู่
บ่
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มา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 ตะพ่นมา
แต่ก่อนเมียหายดูเพราะว่าแต่สิแหละบ่หาย
นะ
นะ
เออ
บางนึงคือบอกคุย
โอ้ เออ จังไดจัง โอ้ย
นายเนาะ
ตาพ่นตาพ่นยิ้มยิ้มยิ้มยกขึ้นยิ้มยิ้ม
นั่นอาผาดแน่นั่นนั่นเฮ้ย
อุ้ย แอกขานะแอกรอเนี่ย
เฮ้ย
ให้
เมื่อนตาเลยติล่ะ
มือตาเนี่ย
แนบกล้อง
เอามามามาเอาขึ้นทางใด
นี่อาผาดได้นี่นี่แหม่
สังกะสีสังกะสีได้ลูกสังกะสี
โอ้ยเบิ่ง
สังกะสีสังกะสี
ตะพนเนาะ
เนาะ
อุ้ย
ตาพ่นเนาะ <laughs> เป่ามุ่นไว้ล่ะ
เอาสักสีบาทตีเนาะ บาทมันบาทไป
สังกะสีสังกะสี
หลายสะหลายหลายอย่างป่ะ
โอ้ปลานิ่นสองโต
โอ้ ปลานิ่นได้สองสามเมียผมตัว
เอาบัดนี้
อืม
เว็บได้ไหมเว็บ
วานอีก
นั่น
เว็บได้ไหมเว็บ
วานอีก
ไปหยัง
เว็บได้ไหมเว็บเร็ว
วานอีกปลาดุกปอ
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกกับมี
ปลาดุกกระเทือกอยู่เดียวบ้านใดอัน
ปลาดุกปลานิ่น
อืม
แล้วก็ว่า
เนี่ยจับปลามัน
เวฟอุ้ยเมียสูเนี่ยจับป่า มันเอื้อนั่นเอื้อนเอื้อเอื้อ
โตโตก็จับได้มันอีหลีอ่ะ
เอาคีบคีบ โอ้ได้อีหลีตัวน่ะขีบอยู่
โอ้ตรงนี้เลย
ได้แล้วเนาะ
อ้าว
เอาเร็ว
โอ้
เร็วเฮ้ย
ลงสาแล้ว
ลงน้ำเลยเร็ว
เอาเลย
ไปจับน้ำลูกตี
มาเดี๋ยวจับนะ
เออเอามาเว็บ เออ
ตีแตกเหมือนดิ จะใส่อะไรจะใส่
ขีบค่อยๆแล้วดิมันสิแตก
โอ้ย
ป้าเขาเอิดป้าอีหยังก่อนนะ
ปลานวลจันทร์
อ๋อป้านวลจันทร์
เอา เร็วเดี๋ยวละ
อืม อ่ะ อืม
งานปลานิ่นนะละ
ปานนั้นมันบอกว่าไอ้
ปลานิลขีบเอ้า
เฮ็ดเฮือนก็สิแล้วจะค่อยวานเนาะเพิ่นว่า
อืม
เอากาวานกันไปเรื่อยๆกัน
อืม
เมื่อไม่เขาก็
โอ้ยส่ง
เพราะว่าหน้ามันโบกเหรอเด้
เวฟนี่เอาปลานิ่นนี่โอ้ยเอาปลาลูก
พ่อใหญ่หันแล้วก็ว่าคือบ่วานกินป้าเดี๋ยวฝนตกมามึงบ่ได้กินได
แมน มัน
มันออก
โอ้แหละแหละแหละ
ว่าแต่มันบ่ออกเด้อมันจักมันออกได้ก็คืนหรือมันอันนี้ก็บ่ฮู้
มันออกก็คืนแม่งอันนี้มันเหมือกมันพาไป
เอาใส่เว็บเร็ว
อืมมันไปคือกันได
โอ้ใกล้ๆตายเลย
บ่แม่นว่ามันสิบ่ไปได
ปลาดุกด้วยละ เอาอีกแล้ว
วานหาปลาดุก
โอ้
คือบ่จับป้า
ให้เราที่ค่ะ
มาจับป้าเร็ว ฮะได้จับบ่
ครับ
บ่จับย่านนะ
บ่ตับ
จ้า
เออ
เฮ็ดนำกันแล้วบ่อันนี้นำ
งานเลี้ยงอยู่มือใดว่ามืออื่นมือการเลี้ยงแล้วเลย
มือได้ไป
มันต้องกินละลายมือเลย
รถมาสิ
ว่างมือใด
พากันกลับมื้อไหนท่าน16
15 15 16นี่แหละ
16ยามมื้อเช้า
นั่นเป็ดออกเมื่อไหร่ล่ะ
เขาได้กินมือใด
เอ้าลืมเบิ่งว่านที่สาม
วันที่สาม มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บเอาผักบุ้งไปกินแจว
ฮะ
ผู้มีปาดแตกออก
นะ
สิ
มันมาทางหนีบ่พอ
เพื่อนก็ติงบะอุบะดอด
แม่นมาทางพี่ติ
มันมาทางหนีบ่
โอ้ มันมาทางผีแล้ว
โอ้ยมึงนึกว่าเหยียบอยู่พี่เด้ก็มันจะออกไป
บ่ถึกบ่ถึก บ่
มีจิริต
วานบ่เก่าบ่หมานดอก อืม
เอาไม้ไปเรื่อยๆเนาะ
หน่อยปะ
ถึกว่าตะพ่น
เดี๋ยวต้นหนึ่งดินดองแดงดองแดง
เบิ่งคือปลาเข็ง อยู่พี่แล้วพ่อพี่
บ่ถึกตัวนี้
ไข่ด้วยนะ
ปลาเข็งปลาเข็งไอ้ธรรมชาติตัวนี้
ปลาเข็งมันคือปลาเข็งปีกไก่
เวฟนี้ลูกนี้
อืม ปลาเข็งปีไก่ของมีไข่นำ
นี่จะโตท่อ3 นิ้ว
อืม โอ้ยผักบุ้งงามเนาะเมียน
บ่เอา
มาไปเด้อยายไปเด้อวีดไปหดผักปะทีนี้มาอัปเดตเป็นระยะระยะ
เป็นช่วงเป็นเวลา
อันเป็นช่วงเป็นช่วงกะสิกอในห้องกออันนี้เฮือนใหญ่ๆเนาะพี่น้องไอ้วอดแล้วก็ว่าอัปเดตให้เบิ่งแหน่คันขึ้นเฮือนใหญ่ๆอย่าลืมบอกเด้อ ผู้ใดว่างก็อย่าลืมมาจักเดือนใดล่ะใหญ่ๆจะสิได้ขึ้น
ล่มงัว
โอ้ยจักเดือนใดบ่ฮู้ไปเรื่อยๆ
หาเงินไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆให้สาวเจ้ยอัปเดตนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็
ก่อน ไปเรื่อยๆ อย่าลืมมาคืนเฮือน แน่เด้อจ้า
จักยามใด อย่าลืมมาคืนเฮือนแน่เด้อจ้าจัก
เออ
เดือนปีนี้บ่
บ่ปีนี้ดอกปีหน้าปีฮื้อ
น่ะ
คันบ่ตายก่อนเนาะ
เย้
เนี่ยบ่ฮู้แล้ว
อ๋อหมูหันใจเงา
เพื่อสิแล้วก็ลูกไปรับจ้างอยู่ว่าก็เว้าดีอยู่ว่าถืออยู่เนาะ
บ่หูหันใจเงาๆติ ไป
เออ
แม่
ก็ลูกไปรับจ้างอยู่
เออลูกไปรับจ้างอยู่
ลูกไปรับจ้าง ได้มาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
ตาพ่นแล้วก็แอวอยากให้แล้วไว้ๆอยู่ตาพ่น
เขาบ่ได้จ้าง เขาบ่ได้ เขาเฮ็ดบ่ได้จ้างเขาดีแล้วแต่พวกเฮานี่เฮาบ่ได้ไปสร้างเฮาได้
แม่น
โอ้ย
แม่น
จ้าง
ดีแล้วประหยัดค่าสร้างได้
เออ
ถ้าตามจริงค่าสร้างเป็นแสน
นี่แหละ อัปเดตให้เบิ่งซ้ำ
แสนมา
พุ่นเด้
นี่แหละค่ะพี่น้อง
อยู่ได้นี่ค่ะอันนี้นี่
แม่น
แม่น
ตาพ่นแล้วก็วานป้ากะหมานนำกะ
มันดีแล้วมันเฮ็ดได้
อัปเดตเฮือนงามให้เบิ่งน้ำโอ้ยหมดจอหมดจอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปแล้ว เดี๋ยวสิอัปเดต
สวัสดีค่ะ
ให้เบิ่งเรื่อยๆไปซะกะลูกชายเจ้าไปโหดผักเด้อ
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
คอยสิเมียเฮียน
ยายเลิศหมดผู้เดียว
อืม